พี่น้อง มา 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 มากินข้าว กินข้าวกับแม่ก้อย มาจ้า มาจ้า เนี่ย แม่ก้อยกำลัง แม่ก้อยเฮ็ดน้ำพริก สูตรนี้ เหมาะสำหรับการกินกับไข่เจียว ไข่เจียวใหม่ๆ หอมๆ ทานกับข้าวกล้องที่มีประโยชน์นะคะ ข้าวเที่ยงเด้อจ้า มื้อนี้ มา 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 มาเด้อ มาเด้อ มากินเป็นหมู่กัน หิว แม่ก้อยกินก่อนเด้อ พี่น้องได้หยังกินกันน้อจ้า อย่าลืมกินข้าวกินน้ำกันเด้อ อย่าเฮ็ดแต่เวียกหลาย หิวแล้วก็ว่า เอ้ย เดี๋ยวกัน เดี๋ยวจั่งกิน เดี๋ยวจั่งกิน เดี๋ยวโรคกระเพาะมันสิถามหาจ้า บอกแต่หมู่ เจ้าของก็เป็นคือกันพี่น้องเอ้ย <laughs> มันเทื่อมันอยู่ช่วงติดพันอยู่เนาะ มันบ่ทันได้แล้วก็อยากแล้ว แซ่บจ้ะ แจ่วพริกแม่ก้อย หอมกระเทียม พริกสด ผักชี กินกับหยังก็แซ่บ กินกับไข่ กินกับประเภทไข่ทอด ไข่ดาวแฮงแซ่บจ้ะ ไว้ แค้นคำเขา กินคำใหญ่โพด <laughs> มันแซ่บ มันเหนียว อึบอึบ แค้นคำเขา <laughs> เอาไว้ นี่ล่ะเขาเอิ้นว่า ฟ้าวโพโลเจ้าของเนาะ อันตราย บ่ดีค่ะ ค่อยกินค่อยไป บางคนเพิ่นกินเก่งเนาะ เห็นไอ้คลิปใดที่เพิ่นกินกับข้าวเก่งๆ น่ะจ้ะ โอ้ย อันซ้อน อันซ้อน หล่าวใส่ หล่าวใส่ คำบักใหญ่ หายใจนำก็สิบ่ทันเนาะ เงิดเงิดเด้อค่ะ เพิ่นเก่งแฮง กินอิหยังก็เป็นตาแซ่บ บ่แม่นคำน้อยๆ นำ คำบักใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย อันซ้อนแฮง บาดนี้ เฮาเฮ็ดคือเพิ่นบ่ได้ ความสามารถเฉพาะโตเนาะ กินคำใหญ่ กินเร็วๆ แบบนั้น แค้นเข่าคือจั่งซี้ล่ะค่ะ ความสามารถของไผของมันเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เฮ็ดตามความสามารถของเฮานี่ล่ะ อย่าไปฝืนเนาะ เฮ็ดส่ำเฮ็ดได้ก็แซ่บคือเก่า เว้าแล้วก็ไป มา กินข้าว